ผมว่าสมัยนี้คงไม่มีใครเชื่อแล้วแหละว่าเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่เนี่ยมันใช้งานไม่ได้ และยิ่งสมัยนี้เป็นเครื่องแบตเตอรี่เนี่ยแค่ใส่แบตก็ตัดได้เลยไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากกับตัดหญ้า ใส่แบต เปิดสวิตช์ กำคันเร่งก็ใช้ได้แล้ว อย่ามัวยึดติดกับสิ่งเดิมๆ และคนที่ยังไม่เคยลองใช้อ่ะแล้วมาพูดว่าตัดไม่แรงจบงานไม่ได้แบตหมดเคยลองแล้วเหรอ เนี่ยแล้วปรับรอบได้เบอร์1เบอร์2เบอร์3มีให้กดเลือกใช้เอาอยากได้แรงแค่ไหนก็เลือกได้เลย ตัวเนี้ยที่ผมใช้เป็นเครื่องตัดหญ้าของ masaru แบตก้อนเดียว ถ้าใครอยากได้ผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วตรงนี้ และใครที่กำลังจะตัดหญ้าเองอะนะคิดว่าจะตัดยากไหมจะตัดดีหรือว่าจะซื้อดีหรือว่าจะจ้างคนดี ตัดหญ้ามันไม่มีอะไรยากเลยแค่มีเครื่องตัดหญ้าก็ตัดได้แล้วไม่ได้ยากอะไร